น้องนี่ได้เปิดใจนี่นะทางน้องนี่อายุสิบเก้าเนาะ
โดย
และสเปคของน้องนี่สิเป็นแบบใดน้องล่ะ
บ่มีสเปก
แบบใดก็ได้บ่
โดย แล้วก็คุยได้เบิด
ขอแค่ว่าคุยกันแล้วสบายใจเนาะ
อ๋อแบบนั้นบ่จ้ะเรื่องอายุได้ล่ะ
โดย เรื่องอายุ
โดยอายุของแบบสเปคเขานี่เจ้า
อายุห้าสิบลงมา
ห้าสิบลงมา
สามสิบลงมาเนาะ
โดย
เนาะ
อืมฟังเอาเด้อ เอฟ ซี บ่าวเฒ่าเว้ยห้าสิบลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกราบสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี บ่าวเฒ่าเบิดทุกคู่ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กับบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็ได้เดินทางมาหาสาวนางเพิ่นเนาะหลังจากเพิ่นได้เปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณสองมื้อสามมื้อนี่แหล้วเนาะมื้อที่สามมื้อนี้กับบ่าวเฒ่าก็ยังบ่ได้เข้ามาทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะแต่ เอฟ ซี บ่าวเฒ่าก็ได้คอมเมนต์หรือว่าบอกบ่าวเฒ่าให้เข้ามาหาน้องเพิ่นแหน่แล้วก็แบบมาทักทายสบายดีแล้วก็ให้ขอเฟซขอไลน์ให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะอยู่ประเทศไทยไปแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นได้บอกแต่เมื่อวานนี่เนาะแต่บ่าวเฒ่าก็ยังบ่มีเวลามาเพราะว่ายังติดธุระเนาะก็หลายทางไปแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาน้องนางเพิ่นเนาะว่าสิเป็นจังใดเรื่องราวของเพิ่นก็เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย
ฮะ
อันนี้ก็มาฮอดเทือนฮอดชานน้องนางไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเพื่อนคือ แห้งเลยเพื่อนเนาะยามใดได้ลงเหยียบไปลงเพิ่ม
อ่าเพิ่นถ่ายอยู่เทิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มากับบ่าวพาอรุณเพิ่นเนาะสบายดีเด้อบ่าวพา
ข้าวพี่น้อง สบายดีเด้อเลยอ่ะขึ้นมาได้ไหม
โดยสบายดี
มันพักเด้อนี่
โดยโอ้ยบ่ฮักดอกเนาะ
เออเป็นประตูเนาะรีวิวไปหน่อย
ไม่ก็ยุ่งข้างในพ่อแม่พี่น้องโดยโดยเอากลับมาตามคำขอมื้อนี้เอ้ย
เอาพากันมาหาเพื่อนมาพี่น้องเพื่อนกันเนาะโอ้เพื่อนเจ้าอีหรอบ่นี่
โดย
โอ้พี่ว่าตัวแม่เลยบ่
สบายดี
โดย สบายดี
สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
<laughs> มาฮอดจอดถึงเป็นทีเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เรื่องราวบ่าวเฒ่าก็ยังบ่ได้เบิ่งรายละเอียดเนาะจักแต่ว่า เอฟ ซี บ่าวเฒ่าก็ให้มาสัมภาษณ์น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่หรือจังใดก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดย กินแล้ว
กินข้าวแล้วเนาะโดย
ที่บ้าน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยหลังจาก เอฟ ซี บ่าวเฒ่าก็ให้มาขอเฟซขอไลน์น้องนางเพิ่นแล้วก็ให้มาทักทายสบายดีแหน่เนาะ
โอ้ทั้งว่า
เพิ่นว่าน้องนางเพิ่นนี่
ทั้งทั้งว่าเท่ายังไม่ได้มาเสียบ่
ยังเป็นครั้งแรกบ่าวพาได้จ้ะ
อ๋อ มาครั้งที่สองมื้อนี้แหละ
อ๋อ
โดย
โดยโดย ก็คือเว้าแหล้วเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ ถามว่าบ่าวเฒ่าเคยไปแล้วบ่หาน้องนางเพิ่น ก็ยังบ่เคยเพิ่นว่าคือเห็นว่า น้องนางเพิ่นนี่ได้เปิดใจสองมื้อสามมื้อนี่บ่
โดยสามมื้อนี้
อืม เพิ่นว่าไปทักทายสบายดีแน่ว่ะ เพิ่นอยากคุยนำเพิ่นว่าเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวของน้องเพิ่นว่าเป็นจังใด น้องหลาได้เรียนหนังสืออยู่บ่
โดยเรียน
เรียนจบเลย
โดยจบแล้ว
อืมจบม เจ็ดได้ใบประกาศเรียบร้อย
โดย
โดยโดยน้องนางเนี่ยอยู่ในเฮือนเนี่ยมีอยู่จักคนน้อง
สองสามคน
เป็นหาคนเนาะ
สามคน
อื
<laughs>
ม ทางน้องเนี่ยเป็นลูก ลูกกกบ่หรือลูกหลา
ลูกสาวหล่า
อ๋อลูกสาวหลา
อืมสาระ
โดย
โดยโดยโดย
ก็สิเอาผัวมาเลี้ยงแม่เนาะโดย
<laughs> จังว่าเด้อ โดย กะทาง ทางน้องเพิ่นนี่ ได้เคยไปหาเงินหาคำอยู่บ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
โดย
อืมบัดไปหลิ้นไปกินนี่เด้เคยอยู่บ่
ยังบ่เคย
อยู่แต่เฮือน
โดย
อืมโดยโดยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็บ่มักไปหลิ้นไปกินว่าซั่นจ้ะเนาะ
โดย
แบบอยู่ในการดูแลของพ่อแม่เนาะแม่นบ่
โดย
กับเพิ่นก็เคร่งครัดอยู่บ่หรือแนวใด
เขาบ่ได้เคร่งครัดแล้วแต่ลูกอยากไปแต่ว่าลูกบ่อยากไป
อ๋อมัน แบบว่าง่ายๆกับจิตใจของน้องเพิ่นนี่แบบบ่มัก
บ่มักไปดิ้น
โดย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็หายากเลยนี่เนาะ
นี่ก็
อ้าว
มีทางหมอพาเนาะ เอฟ พี เอฟ ซี ผ่านมาถาม
โดย
โดยหมอพาก็สิมาถามน้องเพิ่นเนาะ ว่ามีผู้บ่าวเนาะเพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะเพิ่น อยากสิมาดิ้นน้ำเจ้านี่มาได้อยู่บ่
โดย มาดิ้นได้
เพิ่นเพิ่น
มาหลิ้นมาเที่ยวได้ยินดีต้อนรับ
อ๋อ โดยเพิ่นอยู่ปากเซเนาะเพิ่นเป็นทานหมอ
อ๋อ
โดยเพิ่นก็ อยากมาดิ้นน้ำน้องเพิ่นว่าน้องเพิ่นสิต้อนรับดีอยู่บ่เพิ่นให้มาถามก่อนเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
มาดิ้นได้
มาเบิ่งจิตใจคอกันเนาะ
โดย
มาเป็นอะไรเนาะโดยมาเบิ่งนิสัยกันพ่อแม่น้องเลยมาดินมาหัวมาไล่เนาะแต่ว่ามาอยู่เลยคือว่ามาคอนี่ก็ยังบ่รับปากเนาะเ
โดย
ต้องพิ
พราะว่าเฮา
ต้องอัน ลมกันเบิ่งก่อน
โดย
โดยโดย
ว่าเฮาก็ยังไม่ร่วมกันเนาะยังบ่ฮู้ใจกัน
แม่น
แต่ว่าเรื่องเรื่องอายุนี่ก็
ก็อีกอย่าง
บ่เกี่ยวเนาะ
โดย
โดยทางเพิ่นก็อายุหลายแล้วว่าเท่าห้าสิบห้าปี
อืม อ๋อ
โดยแต่ว่า
อัน
มีรูปเพิ่นอยู่เดี๋ยวสิเอารูปให้น้องเพิ่นเบิ่งจบคลิปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
ทาง เพิ่นเป็นหมอบ่
โดยแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เฒ่าเลยห้าสิบห้าปีกะ
อ๋ออยู่เมืองลาวเรานี่เนาะ
โดยเพิ่นอยู่ปากเซ
โดย อ่ะบ่าวเฒ่าก็ยังบ่ได้ถามเรื่องอายุของน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ว่าอายุจักปีแล้วล่ะ
อายุสิบเก้าปี
สิบเก้า
โดย
อืม อายุสิบเก้าปี คิดจังได๋จังว่าหลังจากเรียนจบมาแล้วนี่จังว่าเปิดใจ
ก็คิดอยากมีคนลม
อ๋ออยากมีคนลม
คิดอยากมีคนคุย
โดย
โดย
กะทางน้องเพิ่นนี่กะใหญ่เป็นสาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เรียนจบเลยเนาะก็บ่แม่นเด็กน้อย
โดย
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลักๆแล้วเนี่ยอยู่เฮือนอยู่ชานนี่ได้เฮ็ดอาชีพหยังล่ะ
อาชีพเกี่ยวหญ้าให้งัว
<laughs> เกี่ยวหญ้าให้งัว
<laughs>
เพราะน้องก็ยังบ่มีอาชีพเพราะว่า
อื
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะ
ม โดยได้เกี่ยวหญ้าให้งัวเพิ่นว่า
โดย
โดย
งัวหลายแต่บ่งัวน่ะ
งัวบ่หลายปานใด
จักโต
ประมาณห้าหกตัว
อ๋อโดยโดยได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่นำเฮือนนี่บ่
โดย
ทางครอบครัวของน้องนี่ได้ออกเฮือนออกชานมาแล้วบ่หรือยัง
แม่น เพิ่นไปสร้างครอบครัวเบิดแล้ว ยังเหลือแต่น้องผู้เดียว
อ๋อยังเหลือแต่น้องผู้เดียว
โดย
โดยโดยโดยแต่ว่ามื้อนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นไปทางใดก่อน
อยู่นา
อยู่นา
โดย
อืมอันนี้เฮือนน้องหรือว่าเนี่ย
โดย
โดยโดยโดยกะน้องเพิ่นก็ได้เปิดใจมานี่สามมื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นจังไดมีคนทักทายเข้ามาอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่มีเดะ เพราะว่าเราบ่มีโทรศัพท์
อ้าวคือมาสร้างว่าแท้บัดนี้บ่พา
โดยน้องก็
เฮ็ดจังไดจ้ะบัดนี้
จังว่าแหละเนาะก็คือสิมีบ่หนุ่มไทยใจร้อยเนาะหรือว่าหนุ่มลาวเนาะ
หมายคือมาสร้างว่าแท้บ่พา
บ่พาเบิ่งเนี่ยคือสิบ่มีดอก
อืม
มีแต่อยากคุยซื่อแต่ว่าบ่บ่กล้าลงทุนหยังหั้นนะ
อ๋อก็ยังเว้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางเทื่อเพิ่นก็มักแล้วก็เพิ่นลิโตนสงสารน้องเพิ่นก็เพิ่นซื้อให้ก็มีเนาะ
โดย โดย แต่ว่าชื่อให้นี่ก็บางคนก็สิบ่บางหยังก็ชื่อให้น้องคนน่ะชื่อเนาะเพราะว่าเราเห็นหลายช่องอยู่แต่ว่าทางช่องเรานี่ก็คือสิบ่มีดอกถ้ามีก็คือสิทักมาได้เนาะว่าเฒ่าโดย
โดย โดยก็ลุ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่เฮาก็ยังบ่ได้คาดหวังอิหยังเนาะเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลักๆแล้วนี่ทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีโทรศัพท์คือเว้าเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าตั้งแต่เป็นสาวตั้งแต่เรียนจบนี่น้องหลาเคยได้ใช้โทรศัพท์อยู่บ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
โดย
บ่เคยมีจังดีนี่
โดย บ่เคยมี
อ๋อเฮ็ดจังได๋จ้ะบัดนี้เฉพาะน้องเพิ่นจังว่าบ่ได้ไปลิ้นไปกินนี่ก็เพราะว่า
บ่มีหมู่บ่มีพวก
แล้วก็จักสิสื่อสารกับไผเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าคนซุมื้อนี่ก็มันแบบทันสมัยเนี่ยจักหน่อยเนาะน้องหล่ะ
โดย
ก็แบบบ่ว่าเด็กน้อยหัวตกปมือนี่ก็ยังลิ้นโทรศัพท์เนาะแต่ว่าน้องเพิ่นนี่บ่มี
โดย
โดย
คือว่าบ่มี
<laughs> บ่มีเงินซื้อ
อ๋อบ่มีเงินซื้อเพิ่นว่าแต่ว่าอยากได้อยู่บ่จ๊ะ
โดย อยากได้อยู่
อืมโดยโดยเนาะน้องเพิ่นก็เปิดใจแต่ว่ายังบ่มีคนทักก็เพราะว่าน้องเพิ่นนี่บ่มีโทรศัพท์ใช้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยโดยคันว่ามักฮักกะ สิให้เพิ่นติดต่อทางใดบัดนี้
ติดต่อทางบ่าวท้าว
โดยเนาะกับบ่าวพาเพิ่น
โดย โดย
โดย
คันว่ามักฮักก็ให้เฮาสื่อสารให้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บางคนอาจสิเบิ่งบ่จบเนาะว่าขอเฟซขอไลน์แหน่ว่าที่แท้บ่พาก็บอกไปแล้วว่าผมมีโทรศัพท์
อ๋อ
โดย
บางทีก็ เอฟ ซี เฮาก็บางเทื่อก็ เบิ่งจบบางเทื่อก็เบิ่งบ่จบ
โดยบางทีก็เลื่อนเบิ่งเนาะ
แต่ส่วนมากนี่อยากให้เบิ่งคลิป ให้รู้เรื่องรู้ราวก่อนจังคอมเมนต์มาเนาะว่าพา
โดย โดย
จังว่า เฮาตอบก็มันก็ง่ายจังว่าบ่ต่างคนต่างบ่เสียเวลาเนาะ
โดย
เพราะว่าต้องเบิ่งเรื่องราวก่อนจังว่าคอมเมนต์หรือว่าจังใดเนาะ อ่ะเรื่องนี้ก็ยากยากพอสมควรเนาะเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ใช้คือเว้าแหละเนาะ
โดย
คือว่า บ่บ่ซื้อใหม่บ่มีเงินจะว่าเนาะ
โดยบ่มีเงิน
คือว่างัวหลายโตอยู่
งัวหลายโตก็แม่นให้มันแพร่ งัวหลายเจ้าเดะบ่แม่นงัวเราผู้เดียว
อ๋อ
อืมบ่แม่นงัวน้องผู้เดียว
อ๋อ โดยโดย
เลี้ยงงัวท่าเอื้อย
มีงัวเอื้อยพร้อมเนาะ
เลี้ยงงัวถ่าเอื้อยเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นเพิ่นมาปะแล้วเพิ่นให้เลี้ยงปันกันบ่หรือแนวใด
โดย เลี้ยงจ้าง
เลี้ยงจ้าง
โดย
เอาลูกกันบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น เลี้ยงเอาลูกมัน
อ๋อ
แต่เข้าโรงเรียนแต่กี้นี่ เรื่องโรงเรียนมาแล้วน้องหลาได้เฮ็ดหยังแต่กี้
เลิกโรงเรียนนึ่งข้าว <laughs> โดย
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวกวาดเรือน
อืม ก็หลักๆแล้วบ่าวเฒ่าก็ได้เห็นน้องเพิ่นเรื่อยอยู่เนาะเพราะว่า
โดย
ทางน้องเพิ่นนี่ก็ อ้ายของน้องเพิ่นนี่ก็เป็นคนสนิทกับบ่าวเฒ่าแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วก็สิฮู้เรื่องราวของน้องเพิ่นก็น้องเพิ่นก็หลักๆแล้วนี่เพิ่นสิเป็นคนขี้อายเนาะ ขี้อายแล้วก็อย่างหนึ่งก็เพิ่นก็ขยัน เรื่องนี้เนาะ ขนาดอายุส่ำนี้ยังว่าจัก จักทำมาหากินแล้วก็แบบ
โดย
อยากสร้างอยากช้าไปนี่เนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นก็ บ่มีทุนการศึกษาไปนั่นแหละเนาะว่าง่ายๆกันว่าอยากได้โทรศัพท์อยากลิ้นคือหมู่ก็บ่มีเงิน
โดย
โดย
บางคนก็ว่าเออทางน้องเพิ่นนี่เปิดใจนี่หวังอยากได้โทรศัพท์แล้วปิดบ่หรือนั่นนี่เนาะ หลายช่องหลายอันนั้นก็เฮาเข้าไปเบิ่งหรือว่าอ่านคอมเมนต์ก็ส่วนมากสิมีคน แบบทั้ง เอฟ ซี แต่ละฝ่ายนี่สิคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้เนาะบ่พา
โดย แล้วก็ถ้าว่าอยากรู้รายละเอียดหยังก็ให้มาถามพวกเราเนาะอ่าทางทีมงานเรา
สิ โดย
ให้มาถามน้องเพิ่นอีกทีหนึงเนาะว่าจั่งใดเนาะ
โดยโดย
ว่าได้โทรศัพท์สิปิดบ่หรือว่าจั่งใดสิคุยนำบ่เนาะ
โดย
เราก็ต้อง มาถามน้องเพิ่นอีกทีหนึงเพราะว่าเราสิตัดสินใจ
คัน
เว้าอยู่ฝ่ายเดียวก็บ่ได้เนาะ
แม่น บางเทื่อก็น้องเพิ่นก็ เก็บเงินได้เพิ่นก็ชื่อชื่อเองก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่แม่นว่าสิบ่ได้คาดหวังหยังหลายเนาะ มีแต่ว่าเพิ่นเปิดใจนี่เพิ่นอยากให้
นำคนอื่นเนาะแต่ว่าทำต่างประเทศหรือว่า
โอ้ย อยากให้คนรู้จัก
อยู่บ่อยู่โดยอยากรู้ให้คนรู้จักแต่ว่าอยากรู้จักคนอื่นให้ก้าวไกลกว่านี้เนาะ
เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮาก็มาฮอดจอดถึงกันทีเรียบร้อย
โดย
โดย
บัดนี้เรื่องราวของน้องเพิ่นนี่สิฮอดพุ่นแหละบ่พาเอ้ย
โดย <laughs>
<laughs> ไกลเติบเนาะ อ่ามักหักก็ทักทายกันก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็น้องเพิ่นว่าให้สื่อสารทางบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็ได้หรือว่าบ่าวพารุ่นเนาะ
โดย
เฮาก็สิเป็นสะพานหักแน่สะพานบุญแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มี หยังก็ทักกันเข้ามาเนาะ ก็หลักๆแล้วก็ ทางเฮาได้สื่อสารคือเก่าเนาะ
โดย
เฮาก็สิมาให้ ถามบ่ยากเนาะ เพิ่นว่ามีเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยถ้าว่ามีเรื่องใดที่เราทันได้ถามน้องเพิ่นก็สงสัยก็ บอกเราให้มาถามก็ได้เนาะแชตหาเราทักหาทางเราให้มาถามน้องเพิ่นก็ได้แต่ว่า
โดย
ถ้าว่าเรื่องใดเราถามน้องเพิ่นแล้วก็ยัง เอฟ ซี ยังถามเราอยู่นี่ก็เราก็สิบ่ถามเนาะ
อื
ว่าเราต้องบอก
ม
เอฟ ซี เบิ่งคลิปให้จบก่อนเนาะก่อนสิมาถามเพราะว่าเราก็ได้ถามน้องเพิ่นไปเบิดแล้วเนาะ
โดย
โดย
ทางน้องนี่ได้เปิดใจนี่นะ ทางน้องนี่อายุสิบเก้าเนาะ
โดย
และสเปคของน้องนี่ สิเป็นแบบใดน้องล่ะ
บ่มีสเปก
แบบใดก็ได้บ่
โดย แล้วก็คุยได้เบิด
อืม
ขอแค่ว่าคุยกันแล้วสบายใจเนาะ
อ๋อแบบนั้นบ่จ้ะ
โดย
เรื่องอายุได้ล่ะ
เรื่องอายุ
โดย อายุของแบบสเปคเขานี่เจ้า
อายุห้าสิบลงมา
ห้าสิบลงมา
หาสิลงมาเนาะ
โดย
โดย
อืมฟังเอาเด้อ เอฟ ซี บ่าวเฒ่าเว้ยห้าสิบลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
แต่ว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะให้บ่าวเฒ่าเขามาหาน้องนางเพิ่นเพิ่นทักมาแต่เมื่อวานนี่แหละก็คืนนี่ก็คุยกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าให้เขามาหาน้องเพิ่นแน่ว่ะให้บ่าวเฒ่ามาคุยให้แน่ว่ะ อยากคุยนำว่าซั่นเนาะ แต่อ้ายเพิ่นก็อายุนี่ก็บ่ฮอดประมาณประมาณสามสิบกว่าหลายๆเพิ่น
โดย
เพราะว่าสามสิบกว่านี่ก็สิบ่บ่เฒ่าปานใดเนาะเพราะว่าคนอยู่
โดย
ทางอื่นนี่ก็สิบ่เฒ่าคือทางลาวเราเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าคนลาวเรานี่ก็ทุกเวียกทุกงานเนาะ
แบบ แม่นตากแดดตากหมอกเนาะ
โดย
คือบ่าวเฒ่านี่ก็คือกันเลยเนาะอายุเช้าปลายนี่ก็คือหกสิบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> โดยโดย ทางน้องเพิ่นก็อายุสิบเก้าปีเนาะเพิ่นว่า
โดย
โฟกัสเรื่องอายุก็หกสิบลงมาบ่กี้นี่
ห้าสิบลงมา
อ๋อเห็นบ่ขนาดยังบ่ได้เฒ่ายังลืมบ่เฒ่านะ
โดย <laughs>
ห้าสิบลงมาเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักหักก็ทักทายกันก็มาเนาะ
โดย
บ่ได้โฟกัสประเทศบ่ล่ะ
บ่ ประเทศใดคุยได้เบิด
อืม แบบ คันว่าเพิ่นสิเข้ามาเป็นพ่อฮักแม่ฮักนี่ก็เฮายินดีอยู่บ่
โดย ยินดีต้อนรับ
อ๋อ แบบ ทางน้องเพิ่นนี่ได้เปิดใจแบบนี้เพิ่นก็อยากให้ อีกหลายๆคนรู้จักเพิ่นเนาะ
โดย
บางเทื่อก็มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า อยากเป็น อยากให้น้องนางเพิ่นนี่เป็นลูกฮักลูกแพงก็เป็นได้เนาะบ่พา
โดย
โดย
ก็น้องเพิ่นก็ได้ตอบเป็นที่เรียบร้อยว่า ยินดีเนาะ
โดย
โดยโดย ขอแต่ว่าเข้ามานี่จริงใจเนาะบ่ให้เข้ามาตั๋วเพิ่น
โดย
เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็เป็นคนแบบซื่อๆเนาะ แบบ คนตรงๆว่าง่าย คือว่าทั้งน้องเพิ่นนี่คนตรงๆแบบนี้ก็หายากเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนบ่มักลิ้นมักกินเนาะ ก็หายากพอสมควร ก็ อย่างหนึ่งก็ทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ยังบ่เคยมีผู้บ่าวเนาะ
โดย ยังบ่เคยมี
แล้วก็ยังบ่เคยลิ้นโทรศัพท์พร้อม
โดย
โดย
โดยโดย แต่ละมื้อได้เฮ็ดหยังเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็ค่ำมาแล้วก็
แต่ละมื้อแม่น
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนบ่ล่ะ
โดย โดย
ตื่นเช้ามาก็ไปเกี่ยวอีกหญ้าให้งัวคือเก่า
อืม เกี่ยวหญ้าคือเก่า
แม่น
<laughs> ถ้าเบิดยามพุ่นเด้อเนาะ
โดยแต่ว่าทั้งน้องนี่เกี่ยวคนเดียวบ่หรือว่าทั้งพ่อทั้งแม่พร้อม
เกี่ยวแม่พร้อมพ่อพร้อม
อ๋อแบบ
ทั้งแม่ทั้งพ่อ
จะเกี่ยวใส่กันบ่ล่ะ
โดย เกี่ยวใส่กัน
โดยโดย บัดจักหน่อยเพิ่นก็ได้เก็บเกี่ยวนี่ก็สำบายเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้นี่กำลังสิสุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าก็ได้ ก็ยังอีกบ่ดน
โดย
ยังอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ
โดย
ก็สิได้เกี่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ้าว มื้อนี้ก็มาตามคำขอเนาะแต่ว่าบ่เท้าก็บ่ได้เคยเข้ามาหาน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะได้เห็นแต่นำคลิปเพราะว่าเพิ่นก็ได้เปิดใจมาสามมื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะมักหักก็ทักทายกันเข้ามา
แต่ก็ยังบ่มี ยังบ่มีข่าวดีว่าผู้บ่าวสิมาหาหรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย
ยังเงียบอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าง่ายๆกับทั้งแต่ละช่องที่เข้ามานี่ ไผก็ต้องเบิ่งรายละเอียดกันเนาะ
โดย
แล้วก็เบิ่งเรื่องราวของน้อง
โดย
แบบว่าเพิ่นเปิดใจแบบนี้นะเพิ่น คิดจังไดในนั้นในนี่เขาก็ต้องศึกษาก่อนเนาะ
โดย
ทาง เอฟ ซี เฮาก็ได้ ว่าเพิ่นรู้จักเรื่องราวแล้วบางเทื่อเพิ่น ใจดีมีเมตตาเพิ่นชื่อโทรศัพท์ให้น้องเพิ่นก็มีเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าทางครอบครัวน้องเพิ่นนี่ก็อุดมสมบูรณ์อยู่บ่ล่ะ
ก็บ่อุดมสมบูรณ์ปานใด
เป็นจั่งใด
เรือนเราก็เป็นเรือน เป็นเรือนไม้เดะ เรือนข้าวโบราณนะ
อืมเพิ่นเพิ่นเป็นเพื่อนชั้นเดียวเนาะ
อ๋อโดย
โดย
โดย
โดย แต่ว่าอันนี้นะเป็นเฮือนของ พ่อแม่ปัจจุบันนี่บ่หรือว่า
โดยปัจจุบันนี้พ่อแม่ปัจจุบันนี้
บ่แม่นบ่แม่นเฮือนแต่ข้าวพ่อของแม่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โดย
โดยโดย แต่ว่าเพิ่นได้ผูกงัวอยู่พื้นนี่บ่
โดย
<laughs> บัดนอนกลางคืนมันสีบ่สีอันเสาไม้บ่จ้ะ
<laughs> สี
แต่ว่าแต่ว่าก็นอนหลับเนาะ
โดย
โดยดึง
เพราะ
เพราะว่ามันชิน
แล้ว
เพราะว่า
แล้วเนาะ
เพิ่นชินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ หลายคนก็สิเข้ามานี่ก็บางเทื่อก็บ่ได้ เว้าเรื่องเกี่ยวกับเรือนชานเพิ่นก็
โดย
บางช่องก็เว้าอยู่เนาะแต่ว่าเฮาก็สิถามรายละเอียดเลยมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
แล้วก็สิขออนุญาต ขออนุญาตน้องเพิ่นรีวิวเฮือนชานแล้วก็ถ่ายหลังบ้านหน้าบ้านเนาะ
โดยแต่ว่าบ่พลาดรีวิวแล้วเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่ายังบ่ได้ถามเพิ่นให้รีวิวก่อน
โดย โดย
<laughs> โดยโดย แต่ว่าน้องเพิ่นก็สิตกลงให้ถ่ายบ่หรือจังใดเนาะ
โดย
ก็ยินดีบ่
แล้วแต่ โดยถ่ายเลย
โดยโดย น้องหลานี่อยากเว้าหยังกับ อัน เอฟ ซี บ่าวท้าวบ่บ่มีหยังบ่
โดยก็อยากฝากถึง เอฟ ซี ที่เขามาลมเฮา มักในสิ่งที่ครอบครัวเฮาเป็นไปได้ บ่ให้เอฟซี
อื ม
มาหลอกลวงบ่แม่นว่าลอยเมียมาตั๋ว
อืมโดยโดย
โดย
โดยโดยก็ได้ยินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็ อีกอย่างหนึ่งก็ มีลูกมีเมียแล้วนี่ห้ามร้อย เมียมา
เอ้ยเมียมาตั๋ว
ตัวเนาะโดยโดยโดย
มาตัวเพิ่นเด็ดขาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
นอกจากอันหนุ่มโสดเท่านั้นเนาะ
โดย
โดย
คันว่าพอห้างไม่ห้างก็ใครแน่ได้แล้ว
โดยเพราะว่าคน
โดย
พอห้างมันแบบว่าคนเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่ว่าเพิ่นเคยมีลูกแล้วแต่ว่าเมียเพิ่นเลิกลาแต่ว่าเสียนี่ก็สิรับได้อยู่บ่
โดยรับได้
อืมรับได้เนาะ
อืม
โดย
โดยโดย
คันว่าไปกันได้แบบคุยกันง่ายแล้วก็ลงคอกันด้วยดีแล้วก็แบบมาสร้างมาสาเนาะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็
โดย โดย
ต่างคนต่างยอมรับแล้วก็ ไปกันได้
โดย
โดย
คันว่า แพงแต่เฮาแต่ว่าบ่แพงพ่อแพงแม่เฮาก็บ่ได้อีกเนาะ
โดย
ต้องหักแพงกันหมดทุกคน
โดย
คันว่าสิมาหาน้องเพิ่นก็ได้ โดยโดยมื้อนี้ก็เฮาก็เข้ามาทักทายสบายดีกับน้องนางเพิ่นก็ โดนพอสมควรเนาะบ่พา
โดยโดยโดย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น้องเพิ่นก็ แม่นมีเวียกบ่จักมื้อนี้
บ่ได้มี
บ่มีบ่
โดยสามโมงพู้นลงเกี่ยวหญ้า
อ๋ออันนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม โดย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้เนาะมามื้อนี้ก็
โดย
ฝนลิ้นแฉะๆแฉะๆอยู่บ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็กับบ่าวพาเพิ่นก็
<laughs>
ก่อนสิมาก็ได้โจะจังหน่อยเนาะ
โดย
ฝนตกกินนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็ครึ้มอีกแล้วสงสัยสิบ่ได้ออกนอกมื้อนี้เนาะสิมาหาน้องนางเพิ่นน่ะก็สิ งดมื้อนี้
โดยเพราะว่าออกอากาศยามฝนตกทำหัวเนาะ
โดยพังเบิ่งมื้อเนาะ
โดย
วันหยุดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อ บ่าวเฒ่าก็คาเวียกหลายแน่เนาะถ่ายคลิปแน่ก็หับนักเรียนแน่ไปขนส่งนักเรียนแน่พ่อแม่พี่น้องเลย ต่างคนต่างมีภาระเนาะก็เฮ็ดช่อง YouTube ไปนำเนาะ ขอแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาสงสารอยากช่วยเหลือน้องเพิ่นหรือว่า
โดย
อิหยังต่างๆกะน้องเพิ่นก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
เพราะว่า สิ เข้ามาแบบใดเนาะ ขอแต่ว่า เน้นหนักในเรื่อง
หมวยตัวเนาะ
โดย
โดย
ร้อยเมียมานี่บ่ได้จักดีเลย
<laughs> บ่เอาแล้วเนาะให้เฮานี่ก็บ่ต้อนรับเนาะ
คันว่ามาเป็นอ้ายหักพอหักนี่ก็ได้เนาะคันว่าร้อย
โดย
โดย
มาก็ได้
โดย
<laughs> แบบมักหักแบบทางเป็นน้อง เนาะ
โดย
ได้แบบนั้นเนาะ
โดย
คันว่าเขามาแบบ ตกลงปรงดองนี่มีลูกมีเมียนี่บ่โอเคปานใดน้องเพิ่นว่า
โดย
ขอแต่ว่าจริงใจใจสปอร์ตแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะมักหักกะทักทายกันเข้ามาในช่องบ่าวท้าบ่าวผู้ไทยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่าวท้าวก็สิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องก็สะพานหักแน่เนาะ
โดยหรือว่าทักมาทางช่องว่าพระอรุณก็ได้เนาะ
โดย โดยโดย
โดยทางเฮานี่ก็สิมาหาน้องเพิ่นคือเก่าเนาะเพราะว่ามีเรื่องหยังก็อยากปรึกษาหรือว่าอยากให้เฮาช่วยเหลือเนาะ
ฮะ โดย
โดย
มามาฮอดนี่ก็สิบ่รบกวนทางน้องนางเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แล้วก็สิรีวิวเฮือนจานเพิ่นแล้วก็สิ จบคลิปเลยโดย
ปิดคลิปเลยเนาะโดย นี่ก็ให้น้องเพิ่น ลาพี่และน้องก่อนเนาะโดยทางเฮานี่ก็
โดยอ้าว ก็สิให้ทางน้องเพิ่นนี่ลา เอฟ ซี บ่าวเท้าเนาะ
โดย ทุกๆสิ่งที่ต้องการเนาะโดยหรือว่าคนฮักที่เขามาจีบมาล้มเนาะก็อยากให้
โดย จริงใจ
จริงใจเนาะบ่ให้ตัวบ่ให้หลอกน้องเพิ่นก็คือน้องเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะโดยเมียมานี่ก็รับบ่ได้แน่เนาะไผสิแบบคุยนำเนาะ
โดย โดย <laughs> อ่ามาวันนี้ก็ขอมกขอบคุณทางน้องนางเพิ่นเนาะที่ให้เฮาเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็โอ้ลมเนาะ
โดย โดย
ได้ถ่ายคลิปไปนำพ่อแม่พี่น้องเลย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้ก็สิเป็นเฮือนน้องนางเพิ่นเนาะ อ่า บ่าวท้าวบอกใจก็ได้ถ่ายเฮือนซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ยันว่าทาง เอฟ ซี บ่าวเท้าอยากรู้อยากเห็นว่าเฮือนเพิ่นอยู่ทางใดทางใดเนาะ แต่ ก่อนสิถ่ายก็ขออนุญาตทางน้องเพิ่นแล้วว่าเพิ่นว่ายินดีนะ ให้ถ่ายเอาโลดนะบ่เป็นหยังเนาะ บ่าวเท้าก็จัดไปพ่อแม่พี่น้องเลย ก็สิถ่ายแต่หน้าบ้านเพิ่นเนาะ อ่าหลักๆแล้วก็ทางน้องเพิ่นก็เป็นคนขยันคือว่าแหละ ได้เวียกเวียกเหตุงานแล้วก็ ทางอีกอย่างหนึ่งก็ทางน้องเพิ่นก็เป็นคนขี้อายเนาะเป็นคนซื่อๆเนาะ คนตรงๆว่าซั่นซะ เอามาวันนี้ก็ขอมกขอบคุณทางน้องนางเพิ่นเนาะ
โดย
ที่ให้เฮาเบากับบ่าวพาและกับบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทย
ในเข้ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นในมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็ขอให้น้องเพิ่นสมหวังในสิ่งที่ มุ่งหมายไว้เนาะ
โดย
โดยสิ่งใดที่บ่ดีก็บ่อยากให้เขามาใกล้เนาะ
โดย
โดย
ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
โดย
คันว่าเขามาก็จริงใจแท้มาสร้างมาสาทางครอบครัวน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็
โดย
เพิ่นเปิดใจแบบนี้เพิ่นก็อยากมีคนคุยอยากมีคนฮักแท้แหละเนาะบ่แม่นสิตัวคือกันเพิ่นก็
โดย
อันนี้นี่เรื่องจริงเนาะนั่นล่ะ
โดย
บ่แม่นการแสดง
โดย
โดย อามาฮอนี่ก็ขอกราบคำว่าสบายดีนั่นล่ะ
โดย สบายดี
โดยสบายดีเนาะให้สมหวังในโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้มาทักทายสบายดีกับน้องนางเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มักหักกะทักทายกันกลับมาในช่องบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ใช้เนาะ ก็ทางครอบครัวน้องเพิ่นนี่ก็ เพิ่นได้ บ่อุดมสมบูรณ์ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จาก เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่ใกล้บ่ไกลเนาะบ้านเดียวกันกับบ่าวท้าวนี่แหละก็คงสิรู้จักกันดีเนาะ ก็น้องเพิ่นก็ได้เปิดใจ มีแต่ว่าเพิ่นว่าคันว่ามักแท้จริงใจแท้ก็ บ่ให้มาตัวเนาะมีแต่ว่า คันว่ามีลูกมีเมียแล้วนี่บ่อยากให้เขามาตัวน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็เป็นคนแบบคนซื่อๆเนาะแล้วก็ คนขี้อาย แต่หลักๆแล้วนี่ทางน้องเพิ่นนี่เป็นคนขยันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่อยากให้เขามาตัวนี่แหละคันว่ามีลูกมีเมียแล้วคันว่าเขามาเป็นอ้ายหักพอหักนี่ก็ได้เพิ่นว่า เรื่องอายุก็ห้าสิบลงมาเพิ่นว่าเนาะ ทางน้องเพิ่นก็อายุสิบเก้าปี โดยคันว่าสิมี เอฟ ซี บ่าวท้าวสิเป็นว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยเนาะหรือว่า ประเทศเฮาเองประเทศลาวเนาะมักหักก็ทักทายกันเข้ามาหาบ่าวท้าวบ่าวท้าวก็สิเป็นสะพานหักแน่สะพานบุญแน่เนาะ ให้พี่ให้น้องได้ตลอดเวลาพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะมาวันนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายดีสบายดี โดย